การซ้อมตอนนี้นะคะก็คือฝึกซ้อมกันก็ถือว่าพยายามคุยกับทางโค้ชนะคะในเรื่องของจังหวะการเล่นแล้วก็หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังค่ะ ตอนนี้ก็คือพยายามฝึกซ้อมให้มันเข้าจังหวะตัวเองที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องคู่แข่งขัน ก็คิดว่ายังมีหลากหลายสไตล์ในการเล่นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราจะต้องปรับสไตล์การเล่นอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ที่ณวันนั้นค่ะ คือเราต้องพยายามเข้าใจเกมในรูปแบบของการแข่งขันค่ะ แล้วก็ส่วนในช่วงช่วงการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะ ก็ยังมีการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะร่วมการแข่งขันในรายการนี้นะคะ ส่วนตัวเมย์เองเมย์ก็มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกค่ะ ก็สามารถชมการถ่ายทอดสดทาง True Vision นะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ